เรื่อยๆเลยนะครับ ครับหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับอ่าเปลี่ยนท่าครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
มาบ่อยแล้วเหมือนกัน
<laughs> มาบ่อยแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นกรุ๊ปเราเลยสี่คัน
อยู่อยู่นู่นครับอ๋อครอบครัวยังไม่เห็นเลย
สี่คัน น้องน้ำวัดร่องขุ่นเปิดปะ
<laughs> สีทองครับ
อ๋อ
อ่าผู้ปกครองครับดูเด็กนะครับผู้ปกครองอยู่ไหนเอ่ยเด็กเข้าในสนามหญ้าเนี่ย นะครับผู้ปกครองต้องจับมือเด็กจูงมือเด็กไว้นะอย่าปล่อยให้เด็กนั้นนะเดินตามลำพังนะครับอันตรายนะครับ